สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิว ไป ถึงเวลาไปโรงเรียนแล้ว
สานอนเร็ววันนี้
ตื่นเช้าเปล่าวันนี้
ตีหนึ่งตีสอง
โอ้ยตื่นตั้งแต่ตีสองแล้ว
ตื่นอะไรมาเช้าขนาดนั้น
เข้าห้องน้ำตีสองตีสี่ตีห้าแล้วตื่นมาหกโมงอะ
โอ้
อยู่กับเสือรอเด้อ
อ่าแม่อัมพรมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูดูดูแม่แม่อัมพร ไปสวัสดีแม่ก่อนก็ได้น้ำมนต์ สวัสดีแม่ก่อนมิวสวัสดีแม่ก่อนลูก เดินเดินไปลูกไป ไปเดินไปแป๊บนึง สวัสดีค่ะแม่ โอ้ค่าขนม เด็กได้ค่ะไป
นิดหน่อยนะลูก
ได้ค่ะไปโรงเรียนเนาะ
ขยันเรียนนะลูก
จ้า
น้องปุ๊
น้องหมิว
น้องหมิว
สวัสดีค่ะ
ลูกน้องปุ๊ค่าขนมนะ
กำลังจะไปโรงเรียน
แม่มีกำลังใจให้แม่นะ รีบกลับมาหน่อย
ค่ะ
มีงานมีกูนะเนี่ย
ไปแล้ว ทุกวันสองพี่น้อง เสร็จแล้วเหรอ
อ่ามาแล้ว
อ๋อ เร็วจัง ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว
พี่บอกว่าอยากไปอยากไปหาซื้อน้ำ
ไอ
น้ำไม่ผู้กินอ่ะหาไม่มีอ่ะมีมีแต่ร้อนไม่มีเย็น
ให้
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไอซื้อพริกแดงหน่อยพริกแดงหมด
มา
อืมนั่งไงเดินเดินตรงนั้นนะ แม่อัมพรมาเลาะตลาด แม่อยากจะเดินดูสักหน่อยไหมเดินแล้วเหรออ๋อไม่มีอะไรนะ
เดินแล้วไม่มีอะไร ไม่มีแต่ของมีแต่ของนี่มันยังไม่สุก
อืม
มันยังเช้า
มันเป็นตลาดสดไงมันก็มีแบบพวกผักพวกอะไร
เราไปซื้อหมูไหม
ซื้อหมู เดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้
เดี๋ยวค่อยซื้อเนาะกลับ
เรามีอะไรกินอยู่ใช่ไหมล่ะ รถ อยู่ตรงพุ่นเด้อค่ะหน้าร้านเค้กอ่ะ
ที่เราไปซื้อที่เลยว่านั้นนะ
ฮะป้าไปซื้อพริก
พริกที่ไหน
เอาถือเอานี่ครับ
พริกอยู่ไหน
นี่ไงพริกแดง ไปซื้อพริกแดงเดี๋ยวให้เขาไปส่งก็ได้ค่ะแม่
เอาเข้าไปส่งเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ รถตรงหน้าร้านเค้กอ่ะรถกระบะสีเทา โอเคปะ เดี๋ยวเดินไป หน้า หน้าร้านเค้กนะคะรถสีเทาๆนะคะกระบะนะ จ้ะ พริกสีแดงๆน่ะนะ
นี่เป็นชุดเหรอ
แม่
อีให้ชุดหนึ่งเลือก
โอ้
จะเรียกย่ามาเอา
แม่ยามาเอา
อีให้ชุดหนึ่ง
เอาตัวไหนเนาะ
ซีซัวอย่ารางวัลที่หนึ่งนะเอาวันที่สองก็พอ
แม่หยิบให้เลยไม่ได้เหรอ
เออ
แม่ก็งงละ
เออ
ไปเลยด้วยสองห้าไม่เอาของฟรีมึงออกไป หนึ่งห้าก็โอเค เดี๋ยวให้ย่ามา
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก็เลือกให้ย่าอีกชุดหนึ่ง
อ่าเลือกไปเลยเลือกไปเลย โอเค
ให้ย่าคนละชุด
คนละชุด ค่ะ
เป็นสี่ร้อยค่ะ
<laughs> เดินไปไหนแล้ว
ย่าท่องมันไว้น้อง
ไป
มันมา
อ๋อย่าไปซื้อข้าวโพดก็ชอบกินข้าวโพดนู่น ไป ซื้อแล้วเหรอ เออ นั่นแหละ
เออนี่ฮะอี
โอ้ยไม่ทาน
เนอะ
เอาเหรอ
เออเดี๋ยวเราทานข้าวโพด
ข้าวโพด อืม
ตาย
นี่แม่
แม่
ซื้อให้คนละชุด
โอ้สาธุขอให้ได้
อ่ะ
ขอให้ปังได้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 
อย่ารางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองก็พอ โลภมากไม่ได้คนเรา โอเค
ไปะเอาไปขึ้นรถ
เนี่ยอร่อย
อืม ขาว <laughs> ทำบุญ <laughs> ทำบุญนะ
เลย
แข็งแรงนะเดิน
เดินแข็งแรง
ครบแล้วเนาะค่ะ จ้าจ้า แต่ว่าไม่มีที่จอดมาจอดไกล มาตลาดนะคะ
ไปไปยากข้าม
ป้าแม่ แม่เดี๋ยวข้าม ถึงแล้วค่ะ
พาไปถึงรถแล้วค่ะอี
ดูอะไร นี่นี่นี่
เนี่ยรถรถฝั่งนี้
เอาร้านนี้มีเย็นไหมคะ กาแฟเย็น เอาดำใช่ไหมเอาดำเอากาแฟลูก
อ๋อหนูเอาเป็นลาเต้เย็นก็ได้ค่ะ
ลาเต้เย็นหนึ่ง
ของย่า
กาแฟดำ
ชาเขียวเหรอ
ชาเขียว
ชาเขียวเย็น นะคะแม่ก็พาแวะนะคะ
มีโอเลี้ยงไหม ไม่มีโอเลี้ยง เท่าไหร่คะ เก้าสิบ
เอาเงินเอานี่เข้ากระเป๋าเอาเงินเอาทองเข้ากระเป๋ากัน
เก็บ
จ้ะ
เข้ากระเป๋า
วัดไปดีใช่ไหม
ค่ะ
เก็บเงินเก็บทองเข้ากระเป๋า
ซีซัวดึงนะ ซีซัวดึง
ซีซัวดึง
เมื่อก่อนนะอยู่กกอกนะ ไปตามตำบลนะขายลอตเตอรี่ไม่หมดนะ ให้อิงเหมาอยู่เลย
อืม
บางทีนะงวดหนึ่งสองหมื่นกว่าสามหมื่นกว่าช่วยเขาซื้องานวันสุดท้ายอ่ะ
ค่ะ
พอถูกนะแกไม่ให้เงิน
เอ้า
รู้ป่ะเรื่องนี้เรื่องนี้ย่ารู้ไหม
รู้เห็นคนโทรมาบอกย่าเยอะ
เหรอ เขาขายลอตเตอรี่ประจำอยู่ที่นู่นนะบออืม
เวลาเขาขายไม่หมดอ่ะเขาก็อีช่วยหน่อยวันสุดท้ายอ่ะ
จ้า
สองหมื่นกว่านะมันมีสามหมื่นกว่า
จ้า